ครับผมพบกับผมอีกเช่นเคยครับกับผมสมศักดิ์ครับในการบันทึกครั้งนี้ผมจะพามาชมมะพร้าวครับ มะพร้าวแกงครับ มะพร้าวแกง พันธุ์ไทยลูกใหญ่นะครับ ซึ่งอยู่ใน แปลงผสมผสานแปลงใหญ่ฮะอยู่ในเกษตรผสมผสานแปลงใหญ่ ที่ผมได้เคยพูดไว้ตอนข้างต้นนะครับ การปลูกมะพร้าวของแปลงนี้ก็จะปลูกเป็นแถวแนวตรงนะครับประมาณแปดคูณแปดหรือเจ็ดคูณแปดครับ อันนี้ที่เห็นอยู่นี้เป็นมะพร้าวแกงนะครับ แล้วก็แซมไปด้วยกล้วย ในแปลงนี้ก็จะมีฮะ ด้านนี้ก็จะเป็นบ่อปลาสูบน้ำจากบ่อปลารดต้นมะพร้าวครับ บ่อปลา อีก อ่าด้านด้านฝั่งตรงข้ามกับป่าที่ที่กำลังอยู่หน้าจอก็จะเป็นเล้าไก่ไข่ ส่วนด้านท้ายจะเป็นไม้ป่าครับมีพยุงมีสักทอง มียางนาที่ปลูกเอาไว้แล้วก็มีไม้ป่าอีกหลายๆชนิดครับ เดี๋ยวดูมะพร้าวแกงเสร็จเดี๋ยวไปดูมะพร้าวน้ำหอมครับอันนี้ปลูกแบบไม่ได้ยกร่องครับปลูกปลูกพื้นที่เรียบครับผม อายุก็ประมาณสามปีเกือบเกือบสี่ปีครับ เริ่มติดจั่นแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูมะพร้าวน้ำหอมกันอีกครับผม ครับผมมาถึง แปลง ในส่วนของมะพร้าวน้ำหอมครับเดินห่างจากจากมะพร้าวแกงมาครับก็ไม่ไกลครับประมาณสิบเมตรครับ ก็จะปลูก กันเป็นระเบียบแล้วก็ปลูกกระจายอยู่ตามขอบสระบ่อปลาบ้างครับ แล้วก็ นี่ครับมะพร้าวน้ำหอม อายุก็ ประมาณนะสองปีเริ่มจะใกล้ๆติดจั่นแล้ว อันนี้แบบปลูกแบบ มีร่องน้ำ นี่ครับร่องน้ำในร่องน้ำก็จะเลี้ยงปลาเบญจพรรณครับ อยู่ในพื้นที่ ห้าสิบไร่ครับเป็นแปลงใหญ่ครับ มะพร้าวน้ำหอม บางต้นติดจั่นแล้วครับ กำลังอยู่หน้าหน้าจอขณะนี้ครับเป็นข้าว ข้าวนาปังครับ วันที่ผมถ่ายทำนี่ก็วันที่ สองมีนาครับ ข้าวที่เห็นอยู่ก็เป็นข้าวนาปังครับ มองไป สุด ชนถนน เส้นหลักครับ แล้วก็ส่วน คันนา คันนาที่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 เขาทำไว้นี่ก็ประมาณสักสองเมตรถึงสามเมตรครับแล้วก็จะปลูกกล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้าก็จะปลูกสองแถวครับ เดี๋ยวพาดูกล้วยน้ำว้าครับ เริ่มตกเครือกันแล้วครับกล้วยน้ำว้า แล้วก็เป็นนาข้าว ด้านหลังผมนี่ก็จะเป็นมะพร้าวน้ำหอม ครับแล้วก็มีบ่อปลาปลาก็จะเป็นปลาเป็นเบญจพรรณ มีมะม่วง มะม่วง แก้วขมิ้นครับ แล้วก็จะมีไม้ป่าบ้างครับเช่นยางนาประดู่ แล้วก็ไม้ป่าอีกหลายชนิด ที่เห็นอยู่กลางคะนาก็มีมะละกอครับ แล้วก็ กล้วยน้ำว้า ข้าวก็จะทำ ปีละสองครั้งครับนาปีหนึ่งครั้งนาปังหนึ่งครั้งครับ น้ำที่ใช้ก็น้ำจากบ่อปลานะเพราะว่าเขาเป็นเกษตรผสมผสานมีบ่อปลา ในแปลงนี้มีบ่อปลานะฮะบ่อปลาแล้วก็น้ำนำน้ำจากบ่อปลานะสูบใส่นาข้าว ข้าวจะงามมากเลยครับน้ำเลี้ยงปลานะ โอเคเดี๋ยวไปดู ในโซนของฝรั่งบ้างครับฝรั่งกิมจูแล้วก็มะขามเทศ ไปครับเดี๋ยวไปดูกันครับผม ครับผมก็มาถึง ในในส่วนของในโซนของฝรั่งกิมจูครับ ปลูกสองแถวครับ ยาวประมาณสัก ร้อยเมตรได้ฮะ นี่ครับเป็นฝรั่งกิมจู แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นสระบัว ท่านนี้ก็จะมี กล้วยน้ำว้าแล้วก็กล้วยหอมครับหอมทองครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับผมว่าฝรั่งกิมจู จะมีลูกให้เก็บกินไหม อันนี้มีการขยายกิ่งพันธุ์ไปแล้วนะครับ ฝรั่งกิมจู ลักษณะก็จะเป็นการตัดแต่งกิ่งอยู่ฮะ แล้วก็จะมี บ่อบำบัดน้ำ ซึ่งสูบจากบ่อปลามาพัก แล้วก็นำน้ำจากบ่อนี้ไปใส่นา รดน้ำต้นไม้บ้างแล้วก็หรือพักน้ำแล้วก็สูบย้อนกลับไปทำบ่อปลากันอีก ส่วนที่เห็นอยู่ตรงโซนนู้นก็จะเป็นกล้วยน้ำว้าครับ แล้วก็มีนาข้าวอีก เดี๋ยวไปดูมะขามเทศ พันธุ์สีชมพูกันอีกครับผม ไปดูกันครับผม ครับผมมาถึง มะขามเทศ ฝักใหญ่พันธุ์สีชมพู เป็นที่เรียบร้อยครับที่อยู่ด้านหน้าจอขนาดนี้ครับ มีอยู่ประมาณ สอง สี่ ห้า ประมาณสิบเอ็ดต้นครับที่ปลูกไว้ในแปลงนี้ ปลูกไว้กินกันในครัวเรือนครับ มีฝักเลยครับนี่ มะขามเทศ ฝักใหญ่พันธุ์สีชมพูก็มีนะครับไม่ใช่สีชมพูก็มี แล้วก็จะมีด้านข้างก็จะเป็นบ่อปลาครับ พื้นที่ห้าสิบไร่แปลงนี้จะมากไปด้วยบ่อปลานะแล้วก็ สวนมะพร้าวแล้วก็ นาอา ที่พัก เป็นที่พักที่ที่อาศัย แล้วก็นาข้าวครับ แล้วก็จะมีไม้ผลผสมผสานอยู่ตาม ขอบสระบ้างอยู่ในป่ามะพร้าวบ้าง อยู่ตามที่ที่จัดวางไว้บ้างครับ อย่างอันนี้บ่อปลาครับแล้วก็สูบน้ำบ่อปลาข้ามมาใส่นาข้าวฝั่งนี้ เป็นนาปังครับ มะขามเทศฝักใหญ่ครับ ด้าน ด้านริมนาข้าวก็จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมครับ กำลังเริ่มเริ่มจะตกจะติดจั่นกันแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูไปดูในโซนของที่พักบ้างครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ในเกษตรผสมผสานแปลงใหญ่นะครับผม ครับผมก็มาถึง ในส่วนของโซนที่พัก อ่ะเป็นที่เรียบร้อยครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับผม อันนี้ที่เห็นนี่ก็ ทำเหมือนลักษณะว่าจะนำ ผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยมาวางขายฮะ ก็จะมี ที่พัก โซนโซนโซนด้านหลังที่พักที่เห็นอยู่ทางทางด้านนู้นก็จะมีไผ่อะทำเป็นอุโมงค์ไผ่อยู่ โอเคนะครับผม การถ่ายทำ เกษตรผสมผสานแปลงใหญ่ บนเนื้อที่ห้าสิบไร่ครับถ้าเปรียบเสมือน ก็จะคล้ายๆกับโคกหนองนาโมเดลอะไรเงี้ยคือก็การประยุกต์ประยุกต์ร่วมๆกันนะฮะ อยู่ในแปลงนี้แต่ว่าใช้พื้นที่เยอะ อาจจะใช้เงินทุนเยอะนะครับแต่ว่าการที่เห็นอย่างในในที่ผมถ่ายทำตั้งแต่ ตอนที่หนึ่งถึง ตอนนี้นะฮะ ก็เริ่มจาก เงินเงินกันหลักหมื่นหลักหมื่น แล้วค่อยๆเริ่มทีละเล็กละน้อยมาใช้เวลา กับการร่วมกับการใช้เวลามาหลายสิบ ประมาณสิบกว่าปีนะ ก็จะออกมาเป็นอย่างที่ผมกำลังถ่ายทำอยู่ในตอนต่างๆนะครับผมเกษตรผสมผสานแปลงใหญ่นะครับผมผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ แก่ผู้ที่ได้พบเจอกัน ในการ บันทึกหรือการถ่ายทำในครั้งนี้นะครับผม ผมและ ทุกๆอานุภาพ ทุกๆพระคุณ รวมทั้ง ผู้ที่มีตัวตน ในทุกเขตทุกแดน ก็ขอขอบพระคุณผู้ที่ <laughs> ได้พบเจอกันนะครับผมสวัสดีครับ